อ่ะไปดูอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลตลกๆนะให้ทายเล่นๆนะอันนี้คือข้อมูลของการทิปนี่เขาเรียกว่าทิปนะฮะ เวลาเราไปกินร้านอาหารเราก็จะทิปใช่ไหมให้บ่อยฮะ ประเทศที่ทิปเยอะที่สุด <laughs> คืออเมริกา ทิปประมาณ 20% ของค่าอาหาร หมายถึงว่าถ้ากิน100ก็ทิป20 120ให้ไปเลยอีก20นะฮะ รองลงมาเป็นแคนาดานะ 15-20 นอร์เวย์ 10-20 นะครับ เม็กซิโก 15นะฮะอาร์เจนตินา 10-20 10 10-15 รัสเซีย 10-15 สังเกตจะเป็นวัฒนธรรมทางยุโรปหมดเลยนะครับคุณดูฝั่งเอเชียบ้างนี่ South Korea เกาหลีใต้ไม่ติป สิงคโปร์ไม่ติป ไนจีเรียไม่ติป Japan ไม่ติป <laughs> นี่นะ เดนมาร์ก China ออสเตรเลียไม่ติปนะฮะ ผมมาพยายามหาไทยแลนด์นะ <laughs> ไม่มี <laughs> ไม่ใช่ไม่ติปนะไทยแลนด์ไม่มี <laughs> พยายามจะหาอยู่แต่ว่าก็ อยากรู้เหมือนกันว่าติปหรือไม่ติปเพื่อนๆว่าติปหรือไม่ติปแล้วเพื่อนๆติปเท่าไหร่นะก็พิมพ์มาได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าติปกันบ้างไหมนะส่วนใหญ่จะติปผ่าน service charge ที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่จะติปผ่าน service charge ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามันมีเศษเหรียญก็จะวางเพิ่มไว้เท่านั้นแหละนะฮะแถมอย่างมากก็แล้วแต่ค่าอาหารด้วยใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆติปเยอะไม่เยอะนะประมาณนี้ <laughs> ติปมันอยู่ในค่าอาหารแล้วนี่ครับ <laughs> โอเคนะในไทยมันมีบวกไปแล้วนะฮะไอ้ 10% service charge เนี่ยถ้ามันมีแล้วส่วนใหญ่ถ้ามันมี 10% service charge แล้วผมก็ไม่ติปนะเพราะมันบวกไปแล้วนะฮะก็ เยอะเหมือนกัน ใช่ service charge แต่บางร้านที่เขาบอกว่าไม่มีอ่ะไม่ได้ชาร์จ service charge มันก็มีนะแบบนั้นเนี่ยพวกคุณติปกันหรือเปล่านะอยากรู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอเมริกานี่ติปโหดเหมือนกันนะ 20% นะโหดมากๆเลยสำหรับการติป คน US นะไทยแลนด์ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีติปนะไม่มีจะกิน <laughs> อ๋อใจเย็นๆไม่มีจะกินเลยเหรอ <laughs> อ่ะโอเค ก็ได้นายกใหม่แล้วผมว่าเดี๋ยวรอดูนโยบายนะครับหลายๆส่วนนะครับผมรอดูนโยบายการต่างประเทศนี่แหละผมอยากให้มันมีนโยบายต่างประเทศที่ค่อนข้างแข็งแกร่งของประเทศไทยนะครับการประชุมอาเซียนครั้งนี้ผมอยากให้คุณเศรษฐาบินไปด้วยตัวเองมากๆนะ แล้วก็ นโยบายการต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ FDA อะไรต่างๆเนี่ยดึงนักลงทุนเข้ามาคุณเศรษฐาต้องบินไป เปิดเกมรุกนะฮะแล้วก็ดึง นักลงทุนต่างๆเด็ดๆเนี่ยเข้าประเทศไทยนะผมเชื่อว่าถ้าแกบินไปด้วยตัวเองแล้วแกมีทีมปรึกษาที่ดีเนี่ยจะสามารถ Convince นักลงทุนดีๆเข้าสู่ประเทศได้หรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่ผม ตั้งความหวังไว้นะฮะก็คือจะเทียบภาพลักษณ์กับคุณเศรษฐาคุณประยุทธ์อ่ะคุณประยุทธ์บินไปกับคุณเศรษฐาบินไปอ่ะ ผมเป็นนักธุรกิจผมก็ถ้าคุณประยุทธ์บินไปผมก็อาจจะไม่ก็ได้นะไม่ลงทุน <laughs> แต่ว่าถ้าคุณเศรษฐาบินไปอาจจะดีกว่านะครับก็ต้องพิสูจน์กันนิดนึงนะก็อยากให้มันมีรายได้เข้าประเทศแหละนะครับ เรื่องการเมืองมันจบไปแล้วนะฮะมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะไปวัดกันเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ประชาชนมีสิทธิ์ในการตรวจสอบนะครับเรื่องของการทำงานรัฐบาลต่อไปแล้วก็เรียกร้องในสิ่งที่อยากจะได้นะเพราะสุดท้ายเนี่ยเป็นนายกก็ต้องเป็นนายกของทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะคนที่เลือกตัวเองมาเท่านั้นนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันควรจะต้องเป็นนะฮะ